ตอนนี้ก็เขาจะได้ขอขมาคารวะศพ ของคุณพ่อใหญ่สิงห์ สังกพงศ์ที่เพิ่นได้ล่วงลับไปแล้วนั่นให้เพิ่น อย่างอย่างยังไม่แนวข้างค่ากัน มีบาปมีบุญ ได้เคยเว้าเคยว่าเคยด่าเคยปล่อยก็ขออโหสิขออภัยให้ลูกเต้าเราหลานทุกคนทุกคนได้ ย่างอยู่บ่ เออเอาเองนั่นละ
เออเบิดแล้วก็เบิดเลย เออ เออเบิดแล้วก็เบิด
อ้าวพร้อมแล้วตั้งใจ กล่าวนะโมสามจบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สัพพะปาปัง วินาศสันตุ บาปเพราะโลโภ บาปเพราะโมโห บาปเพราะโทโส บาปแต่โบราณกรรม บาปแต่เวรกรรม บาปแต่ในปีนี้ เดือนนี้ มื้อนี้ เวลานี้ บาปที่ผู้ข้าทั้งหลาย ได้พลั้งพลาด ได้ชับประมาท ต่อคุณพ่อสิงห์สังกพงศ์ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี รู้เท่าถึงการก็ดี ไม่รู้เท่าถึงการก็ดี ทั้งต่อหน้าและรับหลัง ขอให้คุณพ่อสิงห์สังกพงศ์ จงอโหสิกรรม นำเสียสิ่งโทษ ให้แก่ผู้ข้าทั้งหลาย บาปแต่คุณพ่อสิงห์สังกพงศ์ ได้ถลังพังพลาด ได้ชับประมาท ต่อข้าพเจ้าทั้งหลาย ต่อลูกทั้งหลาย ต่อญาติทั้งหลาย โดยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและรับหลัง ผู้ข้าทั้งหลาย จึงอโหสิกรรม นำเสียสิ่งโทษ บ่ให้มีบาปกอง จองเวรต่อกันและกันเทิน จะทุเอาทรงดอกเทียมเอาดอกทูบ ปัก ยังบ่ทันแล้วนะ ปักไปหันละ อ่าประนมมือ บัดนี้ พ่อใหญ่สิงห์สังกพงษ์เอ้ย เจ้าก็ได้ตายเป็นผี หนีเป็นเพิ่นแล้ว ส่วนหัวสวน ไห้นา เงื่อนซาน บ้านทอง งัวควายและทางมา หมูหมา และเป็ดไก่ และลูกเต่าเหล่าล้าน ทั้งหลาย ซึ่งก็ได้เป็นลูกพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ส่วนเจ้าผู้ตาย ก็ให้ไปรับเอาบุญ ที่ผู้ข้าทั้งหลาย ได้เฮ็ดหาให้เจ้า ขอให้เจ้ารับเอา และให้เจ้าไปอยู่ฟ้า จาเมืองสวรรค์ เจ้าบ่ต้องคิด บ่ต้องห่วงเจ้าบ่ต้องขาด บ่ต้องแขน อย่าได้ของ ให้เจ้าไปเกิดอยู่ห้อง เมืองฟ้า จาเมืองสวรรค์ ให้เจ้าสุขสำราญ ตราบต่อเท่า ให้เจ้าได้พบพระเจ้า พระอริยเมตไตร ก็ข้าเทิน สาธุอ้าวไปแล้วละบัดนี้กราบลงสักหนึ่งเทือ เออสาธุเออ แล้วแล้วละบัดนี้ ยังรอพระคุณเจ้าขอมากับพวกที่พามก็จะได้กล่าวอาราธนาศีลแปด เออจังเพิ่นจะได้ทำพิธี อ้าวซอยการเลิกดินทีมันบ่เสมอ มันบ่เรียบ เออซอยกันเออ เออคนละนิดคนละ หน่อย เออบ่ต้องยกแห้งเรายกยกขึ้นจักหน่อย ยกขึ้นพอจำนึงเขาก็ลากมาได้แล้วบัดนี้เออจังซั่น ว่าทีมันบ่ เรียบ เอาโซะโซะไปเลย เออซอยกันพี่น้องลูกหลาน เออเก็บขึ้นเข้าไปให้หมด ไหนอย่าเอาไว้ ใส่ในน้ำเย็นน้ำหอม ในมนต์พระคุณเจ้าเพิ่นไป ล้างบ้านล้าง
ในมื้อนี้นะครับเดี๋ยวขอสมทบตรงของแค่น้อยนะครับ ก่อนสิทธิ์บัญชีการการศาสนาคือเบื้องต้นก็สิเป็นการ ไหว้พระสมาทานศีลนะครับเป็นการมาติกา
ตนตามปฏิฆาธัมมาอนิทันตนาปฏิฆาธัมม ตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันจโยสหชานตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยเนตยปัจจโยอุปเนตยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัญจจานตปัจ อาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจ มัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอาติปัจจโยนัตติปัจจโยวิกตปัจ อวิกตปัจจโย อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัจจิตวานิรุจันติเตสังวูปสโมสุโข อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัจจิตวานิรุจันติเตสังวูปสโมสุโข อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปัจจิตวานิรุจันติเตสังวูปสโมสุโข
ข้าวมาสองนายนะครับ ครับก็เรียนเชิญเกียรติผู้เกียรติทุกๆท่านนะครับได้ขึ้นวางดอกไม้จันทร์นะครับก็ตามที่ผมได้นำเรียนนะครับก็ ขอให้ท่านได้ใช้ความระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับก็จะมีการเลื่อนหกล้มอะไรประมาณนี้นะครับก็จะได้รับความบาดเจ็บนะครับ ครับ ครับสำหรับ ในงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อสิงห์สังขพงศ์ในวันนี้สำหรับพิธีการต่างๆนะครับก็ คงมาถึงช่วงท้ายของพิธีการแล้วในวันนี้ นะครับ ในนามของทางเจ้าภาพให้ขอกราบขอบพระคุณนะครับไปที่ประธานฝ่ายสงฆ์พระคุณเจ้าทุกทุกรูป ฝ่ายฆราวาสนะครับท่านลุบุรีสังลานะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลละอ้อ ท่านกำนันตำบลละอ้อ นะครับท่านประธานสภานะครับแขกผู้มีเกียรติญาติพี่น้อง ทุกทุกท่านนะครับทุกพื้นที่นะครับที่ท่านได้เสียสละเวลา ในวันนี้มาร่วมส่งสการคุณพ่อสิงห์สังขพงศ์ นะครับหากว่าได้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับไม่ถูกต้องเหมาะสม กระผมเองนะครับขอเป็นตัวแทนของทางเจ้าภาพกราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ และการหน้าที่พิธีกรหน้าเมรุของกระผมเองนะครับในวันนี้หากว่าได้มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม คำพูดหนึ่งคำพูดใดนะครับที่ไม่ถูกต้อง ก็กราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้คงจะขอใช้เวลาในการทำหน้าที่พิธีกร ในงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อสิงห์สังขพงศ์ในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
คือตัวลืมอ่ะ ลืมลืมอ่ะคือตัวเลยคือตัวเลย ตามตัวเลยเออ ไปไปไปลืม
อาจจะเป็น
ลังยังหลายอยู่
ในใจได้เฮ็ดมันก็มีบุญมีพลังเลย
บ่ทันออกหรอก คอยเชื่อนะว่าคอยต้องให้คอยถึงเลขมือนี่
เฮ้ยมันรอแล้ว
เออ โอ้ยบ่ายสาม
สี่โมง
เดี๋ยวสิเฮ้ เลยละ
โอ้
โอ้ยเบียดเบียดเสียง
โลกลังอะไร
แห้งเด้ คอยหั่งคอยมี
โลน้องน้อง พอนี่
มาแปดเจ็ดแล้ว ได้
แปดเจ็ด
ได้ไก่มั้ง
เอาเก้าเจ็ดลูกมีรวยเลย